โอเค ได้
สุขภาพคืออยากบอก
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคุณหนิงสุขภาพดียัง
เรื่องไหนคะ
พอแล้ว
เรื่องสุขภาพ
เออ
อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เป็นที่ว่าเจอ
อัน
เนื้อ
เจอมันอีก
ไหน
งอกเป็นไงบ้าง
หูหนูหนูเนี่ยเวลาหนูอัปเดตทีไรมันมีแต่เรื่องสุขภาพหนูแต่ว่าเหมือนชีวิตหนูก็ต่อสู้กับมันมากจริงๆเออล่าสุดคือ เนื้องอกเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มันมันก็ยังอยู่ที่เดิมเติบโตอยู่แต่ว่า หลังๆนี่จะเป็นแบบว่าไปเตะบอล ไปเตะบอลไปจะไปเล่นบทนักฟุตบอลก็เลยไปเรียนเตะบอลก็เอ็นขาด
อ้าว
เอ็นข้อเท้าขาดสองข้างเข่าหมอนรองฉีกอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่
มันหมอก็ไป
หักโหมเหรอ
หนักกว่าเดิม
หนูชอบเตะบอลมากเลยค่ะพี่แบบว่าแบบ
เออ
หนูรักฟุตบอลอะตอนเนี้ยแล้วหนูก็แบบเตะบอลอาทิตย์ละแบบห้าวันเลยอะไรเงี้ยมัน
เออ แล้วทำไมมันถึงขาดสะบั้นขนาดนั้นคะ
หนูคิดว่าเอาจริงๆแล้วหนูคิดว่าเพราะว่าหนูอะยืดน้อยใช่ค่ะแบบแล้วแบบหนูใช้ร่างกายเยอะแบบหนูสนุกไงหนูก็เตะบอลอาทิตย์ละห้าวันเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเทนมากแล้วพอหนูยืดน้อยมันก็เลยแบบ
ไม่พอ อืม
มันก็เลยค่ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเช้าวันอาทิตย์หนูเดินลงไปในสนามแล้วก็เขี่ยบอลเงี้ยแล้วก็ถอยหลังสามก้าวมีเสียงเปราะดังขึ้นมาในสมองแล้วก็ล้มลงแล้วก็เดินไม่ได้
อืมก็จะเนื้องอกก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าเอ็นก็ขาดอีก
เห็นนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่าง recover แล้วค่ะหมายถึงว่าโอ้โหอันนี้มันแบบเป็นเป็นเป็น
เออ
process แบบปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้กระจงกระจายแล้วใช่ไหม
เนื้องอกเหรอคะเนื้องอกเอ่อมันมันโตแต่มันไม่กระจายนะคะ ถ้าในสมองนะคะแต่ที่อื่นก็โตค่ะ
คือก่อนหน้านี้นิ้งเคยบอกว่ามันหยุดขยาย
เออ
มันไม่หยุดแต่ว่ามันช้ามันแบบจากศูนย์ศูนย์จุดแปดเป็นสองจุดศูนย์คูณศูนย์จุดแปดเป็นสองจุดหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะแบบมันมันมันไม่ได้เร็วเหมือนครั้งแรกที่แบบหนูเจอสามจุดหนึ่งแล้วแบบหกเดือนแล้วสี่
ใช่ไหม อ๋อ หกเดือนเจอเออ
ใช่แบบมันอันนั้นมันโตไวมากหนูคิดว่าแบบตอนที่หนูผ่าครั้งแรกอะมันอาจจะไม่รู้นะหนูคิดเอาเองจี้แล้วมันอาจจะ
กับตัวชา
ใช่
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็เลยจริงๆแล้ว ประมาณปีที่แล้วค่ะหมอเพิ่งบอกว่าแบบว่าเออแบบหนึ่งปีค่อยมาค่อยมา check up
เช็คก่อน
อืม
ก็ได้แต่ว่าก่อนอันเนี้ยมันเป็น stage แบบหกเดือนไง
อืม
ใช่ค่ะ
ความอันตรายอะไรอย่างนี้เขาว่ายังไงบ้างหรือว่าก็คืออยู่กับมันอย่าง
เออมันต้อง ปกติ
ไม่รู้จริงๆเลยค่ะพี่หมาย
เสถียรภาพ
หมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ถึงว่า
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดถึงมันว่าเรามีเนื้องอก
หนูหนูคิดไม่ได้อะดิหมายถึงว่าแบบเราไม่รู้จริงๆอะแบบโอเคเราเรารู้ที่เรารู้คือโอเคเส้นประสาทใหญ่สามเส้นพาดอยู่เส้นประสาทเล็กๆอะไรรอบข้างก้านสมองอยู่ข้างๆแน่แต่แบบเราไม่รู้จริงๆเลยว่าว่ามันยังไงแล้วอะหนูแบบหนูไม่รู้จริงๆมันมันมันไม่เหมือนว่าเราเห็นข้างนอกได้ใช่ไหมคะแบบผื่นขึ้นอะไรเงี้ยกินยาเอ้ยหายหรือว่าแบบเฮ้ยมากขึ้นคันขึ้นแต่อันนี้มันแบบไม่รู้เลยจริงๆ
เออเออ ไม่รู้เลย
แล้วไปอัปเดตกับคุณหมอแต่ละทีคุณหมอว่าไงบ้าง
ใช่ ก็ไปไปอัปเดตก็คือต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ เลยค่ะ
อืม
ใช่หนูจะรู้ก็ต่อเมื่อหนูเข้าไปนอนอุโมงค์เลยอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตเลย
แต่
มีปวดหัวมีอะไร
มีปวดหัวแต่แต่ทีเนี้ยมันยากแล้วพี่นึกออกไหมคะว่าทุกคนน่ะก็ปวดหัว
อ่าอ่า
เออเออเออ
แล้วบางทีปวดหัวอย่างตอนที่หนูเจอหนู
ไม่รู้อาการ
หวัดหรือเปล่าปวดหัวเออ
ปวดหัวจาก ไมเกรนอักเสบอ่านอกจากปวดหัวจากโรคปุ๊บคอตึงหรือเปล่าหรือเครียด
เออ
เออ
หรือเปล่าคือมัน มันหลากหลายมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าแบบโอเคเราก็ อยู่ด้วยกันดีๆนะอย่างเงี้ย
เออ
คุยทางจิต
หมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมุติว่ามันขยายเร็วกว่านี้มันต้องผ่าอีกรอบเขากลัว
แน่นอนค่ะ
อืม
แบบว่าแบบหนูว่าถ้ามันถ้าหนูไปคือตอนเนี้ยเหมือนหนูก็ เหมือนหนูก็หนีหนีไมนิดนึงอ่ะพี่นึกออกไหมแบบเออแบบคือถ้าไปแล้วแบบสมมติว่ามันโตยังไงหนูก็ต้องผ่าเพราะว่ามันอันตรายมากนะคะหมายถึงว่า ก็คือก่อนผ่าหมอบอกว่าถ้ามันโดนก็คือตายอย่างเดียวหมายถึงว่าก้านสมองอ่ะมันแบบสำคัญที่สุดในร่างกายแล้วอะไรเงี้ยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจอ่ะ
อ๋อ อืม
แต่หลายคนก็ชื่นชมนิ้งมากแบบว่าเออเหมือนแบบ
เออ
อยู่กับมัน
หลายอย่าง
จะสู้อะเออ
อย่างมีความสุข
เออมัน
อยู่
เออ
ใช้ชีวิตได้แบบมีความสุข
ค่ะ
เหมือนไม่ได้ป่วยเลยอะตั้งแต่แบบเออเราพูดมาแบบหลายปีแล้วอะ จนมาถึงตอนเนี้ย
ใช่หนูว่าหนูก็พยายามพยายามที่จะ ใช้ชีวิตที่มีอยู่ณตอนนี้ให้มันแบบว่าให้มันโอเคแหละหมายถึงว่าแบบ
อืม
เราก็ไม่เราก็ไม่รู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยงั้นแบบถ้าวันนี้เราเต็มที่หนูว่ามันก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจอะไรเงี้ย
อืมความทุกข์ของหนูตอนนี้เท่ากับว่า เห็นทุกอย่างก็คือแบบจะไม่ทุกข์กับมันแล้วเช่นรถติดหงุดหงิดไฟแดงอะไรอย่างงี้ไม่เราเราจะไม่หงุดหงิดเลย
มีหงุดหงิดไหม
เราจะไม่ทุกข์กับมัน
ทุกคน
ทุกข์เหรอคะหมายถึงว่าทุกข์แบบทุกข์เลยเหรอคะหนูว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้ทุกข์กับมันแบบ
เออเออเออ
แบบแบบเอ้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนูว่าล่าสุดโอเคหนูว่าหนูมีเรื่องล่าสุดแล้วสองวันที่แล้วหนูเพิ่งรถชน
อ่า
ใช่ค่ะรถชนคือแบบว่าหนูอะอยู่เลียบทางด่วนกันใช่ไหมคะแล้วก็น้องขับแล้วก็มีรถสไลด์รถค่ะชนตูดแล้วรถอะคือชนแรงรถก็เลยพุ่งไปชนคันข้างหน้า
อืม ทำหน้า
ใช่คือแบบชนแรงมากแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแบบพี่นึกออกไหมแบบคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วอะไรเงี้ยคือแบบโอเคมันอาจจะ
เออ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 
รถมันอาจจะต้องเข้าศูนย์แบบสี่ถึงหกเดือนแหละแต่แบบคนไม่เป็นไรนี่คือโอเคมากแล้วอะไรเงี้ย
อาจจะตอนชนก็ตกใจเหรอ
ตกใจอยู่ค่ะแรงแบบแรงพุ่งอะค่ะ
เออเออเออ
ใช่แล้วก็แบบเออมีน้องแบบเอวเจ็บนิดนึงนะคนขับอะค่ะใช่แต่แบบโอเคแบบไม่ว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ไม่มีใครเป็นไรหนูว่านี่คือโอเคพี่คนข้างหน้ารถคันข้างหน้าโอเครถคันข้างหลังโอเคอะไรเงี้ยอืม
อืม นี่ก็คือการเรียกควบคุมสติของเราได้อย่างดีเพราะว่าเรา พยายามมองทุกเรื่อง
พยายามหนูว่าพยายามหนูพยายามหาด้าน
ด้านบวก
ด้านที่มันบวก
เออเออ
ในทุกๆเรื่องดีกว่าหมายถึงว่าหนูอะเครียดหนูอะมีเรื่องทุกข์ใจแต่ว่าหนูพยายามมองใน หนูว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราแทบจะควบคุมคุมได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาขนาดไหนแบบโลกเราหรือว่าเรื่องภายนอกขนาดไหนอะแต่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆอะคือความคิดของเราหนูพยายามที่จะควบคุมแบบนั้นค่ะ
อืม อืม
แบบว่าเฮ้ยแบบมันมีด้านอะไรที่ดีอีกบ้างหนูพยายามที่จะเป็นแบบนั้น
แล้วคนรอบข้างเราเขา positive ไปกับเราด้วยไหมบางที
positive ค่ะ
เออ
positive อยู่แล้วเพราะว่า เพราะว่าเรา positive
เออ
เพราะว่าเรานำแล้วไงแบบเฮ้ยไม่เป็นไรแบบนี้คือดีแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ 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 ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราเนาะ
ใช่ความสุขของหนูตอนนี้คือการเตะบอลค่ะ
เออ
อย่างหมอก็ห้ามเหมือนกันเตะบอลเรา
มันฉีกมันขาดไปแล้วเลยต้องระงับอะไรไง
แรงอ่ะ
คือตอนที่หนูอะขาดใช่ไหมหนูเดินไม่ได้ใช่แล้วแบบว่าหนูอะก็ซึมเหมือนหนูหนูเป็นนักกีฬาที่มีภาวะซึมเศร้าใช่ป่ะ
ไหม อืม
ทีเนี้ยหนูอะแล้วประมาณแบบผ่านไปสองเดือนหนูเริ่มไปกายภาพแล้วเขาก็ให้หนูลงน้ำ
อืม
แล้วหนูก็คิดขึ้นมาได้ว่าในเมื่อเราทำอะไรบนบกไม่ได้
ก็
เราไปเตะใน
เรา
ในน้
น้
ว่ายน้ำได้ หนูเลยไปโรงเรียนว่ายน้ำ
<laughs> เออ
หนูก็ไปโรงเรียนแบบสี่ร้อยเมตรแปดร้อยเมตรตอนเลตอนนี้หนึ่งชั่วโมงหนูว่ายได้หนึ่งพันแปดร้อยเมตรละ
ำโอ้
โอ้
เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือเพราะว่าเอ็นขาดแล้วก็เริ่มเป็นแบบภาวะซึมเศร้าแล้วค่ะเหมือนแบบมันแบบเคยเคยวิ่งได้เคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เหมือนกับให้เอากีฬามาฮิล
ใช่หนูว่ากีฬามันมหัศจรรย์มากค่ะพี่หนูว่ามันแบบมัน
ถูกไหม อืมอืม
มันได้ปลดปล่อยไง
ใช่มันเออเราพลังเยอะใช่ไหมแล้วก็มันแบบมันมันเป็นเรื่องของสารเคมีด้วยเนาะเออที่มันแบบว่าแบบ
อ่า
เออมันเป็นเรื่องระบบระบบ
สมดุล
ใช่หนูเลยคิดว่าแบบกีฬามันยอดเยี่ยมค่ะ
ยาวิเศษ
ชัดสุด
ใช่
ำแต่คุณหมอ
<laughs> กีฬา
แต่
ก็ไม่ได้ให้เราออกเยอะขนาดนั้นไหม
กีฬา
อะไรนะคะ
คุณหมอก็ไม่ได้ให้แบบเราออก
ไม่เลยค่ะคือคืออันเนี้ยเป็นปัญหาของตัวหนูเอง
ทำเอง
เออเราออกหนักเอง
หมายถึงว่าหนูอะสุดเกินไง
เออ
เออ
แบบคือถ้าแบบว่าคือหนูอินน่ะหนูอยากหนูชอบเตะบอลหนูก็จะเตะบอลเตะบอลเตะบอลแต่แบบหนูก็จะแบบเอ้ยวันพักพักวันหนึ่งอะเตะไม่เตะบอลแล้วแต่ไปว่ายน้ำแทนพี่เนกออกไหมแล้วว่ายไม่ได้ว่ายชิวๆไง
เออ
วายเอา
เออ
ว่ายแบบว่ายเอาตายอะ
วายเอาเหรียญเลยอะ
เออ
ว้าวเหรียญ
ว่ายเอาเหรียญอะเออแบบโอลิมปิกอะ
เออ เออเออ
แบบเราเพิ่งดูแบบ inspiration แบบมีคุณป้าที่อายุแบบห้าสิบกว่าแล้วแบบไป ตีปิงปองโอลิมปิกอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ได้ปะวะ
เออ เออ
เหมือนชีวิตมันต้องมีเป้าหมายให้พุ่งไปอ่ะใช่ใช่
เออเออ
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ สุขภาพแข็งแรงนะลูกอ่ะเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตก่อน
ไอเสิร์ต
ฝากด้วยนะคะ Workpoint
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเรื่องด้วยเรื่องใหม่ของนิ้งนะ
เออ